พี่น้องเรียบร้อยแล้วอาหารเฮากับผักเต็มถาดเนาะพี่น้องเนาะพู มีหมักเขือหมักแข้ง ผักสลัดผักกาดหินผักอัน ข้าวทอง หมักกล้วยอ่อน น้ำต้ม ลาบเผ็ดสุกเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ไปบ่แมงวัน
อันนี้สิแบ่งให้ญาติพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีเด้อจ้า
ลุงเอ้ยกินข้าวลูก
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ลุงกินข้าว
ลาบซีน
นางลุง กินข้าว
ตาอ้นเพิ่นซื้อเนื้อมาลาบสู่แม่กิน มามามากินนำกัน งับมาสิแน่ ขอยยื้อยาก ไกลโพด
ยับเผ็ดสองจุเอา
เออไปคนตู้หนึ่ง
เอาไปเอาหนาเจ้าเลยนะ เรากินอยู่นี่ขิง
ปวดแขนขอยยื้อยาก
เขาทั้งที่บ้าน
ลุงมากินบ่เข่านะฮะ
มันก็คิดอยู่
ได้คิดดูเด้อ
มันอยากเผ็ดก็กัดเอาเลย หมกพริกดิบ น้ำขิงไปเอามาไป
พริกมาแข้งเนี่ยเด้อ
เยอะหมักแพง
เอาไปมา
ฮะ
มันไปมก แค่ไปมกขยามาเผ็ดเด้อพวกมันแล้วคือเป็นอย่างมามันก็ไหม้แล้วไปถึงแบบ
มันนัว ไปเอาหน่อย
บนนัวก็ใส่แป้งนัวลูก ข่อยบ่ได้ใส่แป้งนัวข่อยใส่แต่รสดี
บอก
เออ ข่อยรู้สึกว่าข่อยของกินบ่แซ่บเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ
จ้างมันแล่นอยู่บ่มีหยังเลยนี่น้ำต้มนี่
น้ำปลา
เราซื่อๆแหละบ่นัวแล้วก็จ้างอีก
น้ำปลากับแป้งนัว
มีรสชาติคือเห็ดให้คนโซ่กินนี่
เฮ็ดที่ได้อันนี้ค่ะเหมือนบักนี่ เฮ็ดเลิศของเจ้า เฮ็ดแท้ๆ เป็นหยัง
ผักกาดอันนี้หินขึ้นดังขนาด
เอาไว้เห็ดแนว เราชุกของเรื่องตากแดดเป็นไงว่าเห็ดแนวไหม
เอาตัดบ่เอา ลาบด้วยสะ เผ็ดบ่เผ็ดเนาะ
เป็นน้ำมันพริกบ่เผ็ดบ่จ๊ะ
โอ้ยพอแล้วตัดเอา
โอ้ย หมอน่ะมาสิบ่เห็นความใช่ปะเนาะ
แต่อุบลมาเอาค่ะ มันบอกเป็นหนึ่งเลยเนาะ
ยืนก็หัวสูงแท้ๆแม่เอ้ย
หัวก็สูง
สู้คนเราความชนะ <laughs> กูเลยกินทำ
งานทางเอเลเปะปะ
ล้มล้ม พอแห้งแล้วเผื่อมันสิหอดเฮือนบัดนี้
ไปเอาน้ำปลากับอันสุรสมาใส่ในคิง
เราทำเมืองไปเอา
ชาวบอล
ใช่บนมาละสิ โดยด้วยพาลมอยู่บนกินค่ะเด้อ
สิไหวบ่สิพาล่มบ่
ชาวบอเต้
มาย่างมาไวไขตู้ไว้โลดจังหน่อยสิก็ลก เจ้าสิไขน่ะได้ทางเจ้ายกอันนี้
อืมเผ็ดมัน
เจ้าบ่ไขประตูไว้โลดป้าบอก
อืมพอดี
ขายตู้เมียนจะได้ผัดจะจับอันนี้แน่ผัดจะขายตู้แน่
เท่าบอลเด้อพี่น้องเด้อ
พุทธเนาะ
แบ่งลาบมากิน
ร้านนี่ก็ได้
จะได้เขาเว้าให้อีกเว้าให้หลานเนาะ
เบ้าก็เบ้าแล้วเบ้าร้านปึ๊กติดออกไปอยู่ยังอาตู
เอา
เป็นคนต้องมีฉลาด
คอยเด้อฟังเด้อบ่ได้กินฉันเด้อ
พองางแล้วพอลาดแล้ว พอย่างเร็วที่จมหันเด้อ
เซ็ตบัดนี้สิฮอดเฮือนง่ายบ่บัดนี้
ขอไป ผู้ใหญ่บ่มาเอา
โอ้ยผู้ใหญ่ก็บ่มาเอาเนาะ
ได้อยู่
บอกแม่โตบ่พอยังปรุงเอาเด้อสิ ปรุงตืมแล้วเด้ออยากให้ได้ก็ได้
ลาบนี่พอแล้วลาบ ลาบนี่แซ่บแล้วลาบ ปรุงน้ำต้มพอดีเลย
ปรุงอะไรนี่
หืมผมปรุงแล้วตัวปรุงเองแล้ว
เนาะเนาะเนาะ
อืม
เกือกแล้วแม่ เอาผ้ามาอัด อ้าวมันก็สูดยอดแล้ว แซ่บแล้วใส่แป้งนัว
สิไปไว้ให้กินเพิ่นเดี๋ยวบ่มันนี่นะ
จำโปะสนุก เดี๋ยว พินขึ้นดังขนาดนี้ ลูกสาวเฮา
จะจอคลิปก็ไปเผาโทรศัพท์บ่ ก็คลิปก็จอไปไปหันวะมันแล้วก็ไปเฮ็ด
มันพังไดตัวใดมันถ่ายผิดถ่ายพลาดมันก็ตัดออก
ทั้งมันก็กายง่ายเลยแหละทั้งก็ได้ คลิปเป็นชัดนะ
20 นาที
ใช่ยังของเจ้าคือ
มันถ่ายข่อยเห็ดนี่แหละ
ขายของชาติละที ไม่ต้องเห็นนมให้กินเด้อกินข้าวอิ่มนะ คุณบัดเพิ่นจะนอนเพิ่นจะให้กินนม
ตัดหนัก
เห็ดบ่
คงหาพันบ่ละขายเด่น น้ำก้อน
สี่
สี่บ่
ลังห่างกับสามเด้อ
หนักกว่าใช่ไหม
ฮะ
มาห่างจากห้า หก
ลังบ้านกับหาได้ป่ะเนี่ย
ซื้อเราก็หกหาพันเบอร์เลย เดี๋ยวนี้
บ่
เมื่อกี้จะถือหมดแล้ว
5,000แล้วบ่เขาเห็นทงหาทงไงได้5,000
เหลือน้อยอ่ะ
ไม่น้อยเลยนะทง5,000อ่ะ
ทง
เขาเห็นทงไงมาให้เดี๋ยวพวกมาส่งมาก่อนเนี่ย อันนี้เราซื้อเป็นกระสอบแล้วมาหายเอาเอง
หายแบบ ใส่ถุงยางไว้
เคยเป็นทงใหญ่กว่าเก่าทง5,000น่ะ
จ้ะบริเหตุกินเฮิงเนี่ยได้ลาบเนี่ย
แซ่บ
แม่มาอยู่นำก็เลยเห็ดซะพี่น้องเอ้ย ซื้อซะ
เอา10,000นะพอดี ทำสอบผ่านละ
ฮะ
10,000ทำสอบผ่าน
อยู่บ้านค่ะ
ง่ายอยู่นะ ก่อนนอนเป็นไง
ก็ซื้อไม่ใส่กระทั่งแม่อยู่ได้แบบนั้น
มึงเหรอ
ได้ยัง
น้ำก้อน
ถ้ามันถือ
ตำกระสอบผ่านเต็มตำกระสอบผ่าน
นั่นน่ะ
เอาอีนะ
มันซื้อมา
บ้านผัวเฮาอีได้ไหม
คงยางหูไง
มันซื้อไม่ใช่กระทั่งแม่
โดนน้ำหน่วยพอดี ทุกนี้นะ
10,000ไม่ใช่กระทั่งแพง
ก้อนหนึ่งอะก้อนกับปั้นนะเว้ย ก้อนมันง่ายอะแม่
มังกรเวียด
เขาเห็นเป็นก้อนใหญ่หรือบ่
มังกรเวียดโรงงานเวียด
เออ ซื้อไม่ใช่กระทั่ง ขุบเอา
พอดีเลย
น้ำแข็งหลอดนะใส่ก่อนนะ ก้อนหนึ่งสองก้อนเต็มจอกเลย
เป็นจอน
น้ำแข็งหลอดนะ
สองก้อนใส่บ่ได้ครับ
ได้ไปเห็นน้ำก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนไปสิหันนะเอามาถูกเอาเองอ่ะ
น้ำแข็งหลอด
น้ำแข็งหลอดก้อนใหญ่อ่ะ
แข็งหลอด
เขาเห็ดหลอดใหญ่
อืม
หลอดใหญ่กว่าปกตินะกว่าที่เราเคยเห็นมา
อืม
อยู่ในหันหาใหญ่กว่าหมู่
อืม ไปแล้วก็มือได้ไปก็ซื้อมาเลยดูแหละ มาใส่กระถาง
ส่วนมากมันจะเปื่อย
โอ้ยมันบ่ค่อยเปื่อยหมดดอก
ไปบ่อหลุดนะ รถเนาะบ่อหลุดเนาะ40,000นอกจากเอากระถางไปใส่นะเฮ้ย ใส่รถมา
ยังไม่เคยละมัดแต่คนรถมา
บ่ภาพน้ำมาแต่เสือคนสืบมานะ เกิด10,000เนาะ
มันก็ที่ตก
แต่เบาะหลุดมาเบาะหลุดบักไง
รถนะ
เห็ดมะเขือเห็ดมะเขือปิดปากแล้ว
ยังตก แซ่บนะพิง
บ่อยาก
เบิดแล้วได้ถ้วยนี่
กินหลายกระจกกินหลาย
อ่ะจนอิ่มแล้วพิงเนาะ
หมดละ
ยิ้มแล้วก็เศร้า
พุงใหญ่ ทิ้งให้เขาดู
มันไม่ถ่ายคลิปน้ำข่อยนะมากินห้องท้องไปแล้ว
มันกินแล้ว
รอบหนึ่งเรา
กินอีก
กินนี่มันก็บ่อยากบัดนี้
อืม
บ่อยากเข้าคลิปแล้วบ่อยากกินเหนียวอิ่มเด้
เอาพี่น้อง
เข้าคือเก่า
คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วพี่น้อง
พุ่งไง
โอเคบาย
ผมมาพาครัว <laughs> อิ่มแล้ว